สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ กล้วยตากแบบเร่งด่วนค่ะ คือกล้วยการออกเยอะแล้วก็กินไม่ทัน เขาก็จะเหลืองก็จะเหลืองพร้อมพร้อมกันหมดเลยนะ การก็แจกข้างบงข้างบ้านไปหมดละอ่ะทีนี้ก็ยังไม่หมดอ่ะค่ะ มาอีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหารค่ะ ก็คือทำกล้วยตากนะคะ แบบเร่งด่วนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การก็เอากล้วยอะค่ะ นี่เป็นกล้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะสุกวันนี้ค่ะ การเหลืออยู่ประมาณสองหวีนะ เดี๋ยวหาถาดมาใบหนึ่งค่ะ เราจะมาทำการปอกกล้วยกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะจัดการปอกกล้วยค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ มือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจดูนะ อันไหนที่เป็นเส้นๆนะคะ เป็นเส้นๆ เป็นใยๆกล้วยอะค่ะ ดึงออกให้หมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ การนะคะ วันนี้กล้วยตากของการนะจ้าการบอกเลยการจะใช้เป็นวิธีการอบนะคะ ไมโครเวฟการไม่แน่ใจว่าได้ไหม แต่ถ้าเป็นหม้ออบลมร้อนอะได้เลยค่ะ นี่การก็จะมาทำการผ่านะคะ อะไรที่มันดำๆออก ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าทำไม ผ่าเพื่อที่ว่าจะได้ร่นระยะเวลาในการอบนะคะ ให้เร็วขึ้นนะ เขาจะได้ได้ที่เร็วขึ้นค่ะ ผ่าเสร็จแล้วยังไม่ยังยังไม่เสร็จแค่ผ่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งจะทำอะไรนะคะ อะไรที่มันดำๆอะค่ะ ตัดออก เดี๋ยวการจะผ่าซีกแบบนี้ก่อนนะคะ ผ่าสอง ประมาณนี้ค่ะ อ่า เตรียมไว้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ผ่านเพื่อนหาถุงนะคะ เป็นถุงร้อนมาค่ะ เปิดข้างถุงนะคะ โดยการจะใช้มีด ใช้มีดเลาะด้านข้างออกแบบนี้ค่ะ ให้เปิดข้างถุงนะคะ ด้านเดียวพอ เสร็จแล้วอุปกรณ์นะคะ หาอะไรหนักๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทับกล้วยกันนะคะ วันนี้การใช้เป็นกล่องนะคะ กล่องแก้วนะคะ ที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะคะ นี่เลย เอาค่ะ การก็จะหยิบกล้วยมาค่ะ แล้วก็ใส่ไปในถุงแบบนี้ เราจะมาทำการทับนะคะ ทับให้กล้วยอะค่ะ เข้าแบะออกนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะ นี่ นี่จะให้มัน อ่า จะให้เขาบีนะคะ ขึ้นมา เนี่ยค่ะ อ่า ให้ได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราเอาไปอบอะค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการอบนาน นั่นแน่ <laughs> ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ อ่า การชอบมากเลย แล้วก็ชิ้นกล้วยนะคะ เขาก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ การจะทำต่อให้เสร็จนะคะ นี่ เดี๋ยวการทำให้ดูอีกค่ะ เอากล้วยนะคะ ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้ แล้วก็พับค่ะ กดลงไปนะคะ อ่า เล็กน้อยนะคะ อย่าให้แบบว่าแบนตะแต่ อ่า แบนตะแต่มากเกินไปก็ไม่ดี พอเวลาเราเอาไปอบอะค่ะ เดี๋ยวเขาอะจะแห้งจะแข็งมากจนเกินไปนะคะ ให้แบบว่ายังมี โอ้ย กล้วยกระโดด ให้มีความแบบหนาๆอยู่นะคะ นี่เลย ให้แบแบประมาณนี้ค่ะ นี่กล้วยนะคะ การก็ทับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะได้เป็นกล้วยแบบแผ่นๆแบบนี้นะ อ่า เป็นกล้วยตากนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นถาดดำนะคะที่ว่ามากับตู้อบเลยอะค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนหาเป็นกระดาษไขอะค่ะ มาลองไว้แบบนี้ หลังจากนั้นก็นำกล้วยอะค่ะ มาวางเรียงค่ะ พร้อมที่จะเข้าเตาอบกันนะคะ วางให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ <laughs> ใช้เป็นสองถาดก็ได้นะ ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ถาดแรกนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ กล้วยค่ะ พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็มาถึงเตาอบแล้วค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่เลย อ่า รุนไว้สุดนะคะ ปิดฝาเตาอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การจะใช้เป็นพัดลมนะคะ อ่า เลื่อนไปที่พัดลมนะคะ แล้วก็ระดับไฟที่การใช้นะคะ ที่หนึ่งร้อยองศานะคะ ส่วนไฟนะคะ การจะใช้ไฟบนไฟล่างค่ะ เป็นตัวอบนะคะ การจะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็คือด้านละหนึ่งชั่วโมง ด้านแรกยิงยาวไปเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมง ก่อนสิ่งอื่นใดนั้น อย่าลืมเสียบปลั๊กเตาอบก่อนนะ <laughs> ครบเวลาเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมกันค่ะ ว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปลักษณะของกล้วยจะเป็นอย่างไรนะคะ ชั่วโมงแรกตัดดับไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวการจะมาให้ดู เดี๋ยวเราจะมาทำการกลับด้านกันค่ะ นี่ ระวังร้อนนะคะ รอบแรกหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ เดี๋ยวการก็จะมากลับด้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวการจะกลับให้เสร็จค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะนี่นะคะ การก็กลับค่ะ เอาด้านหน้าลงเนาะ แล้วก็เอาด้านด้านหลังอะค่ะ ขึ้นอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วการก็จะอบไปอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง พร้อมเสิร์ฟจ้า กล้วยตาก แต่ใช้วิธีการอบค่ะ รสชาตินะคะ ก็บอกเลยค่ะ เป็นรสชาติกล้วยแบบเต็มๆนะ ต้องเป็นรสชาติกล้วยอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรกับรสชาติเขา แล้วก็ความนุ่มความหนึบนะ อารมณ์กล้วยตากอะค่ะ มาแบบเต็มๆเลยนะคะ นี่เลยจ้า แต่ร่นระยะเวลาค่ะ ด้วยวิธีการอบนะคะ ไฟเบาๆค่ะ อร่อยทันใจค่ะ แล้วก็แถมถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ อ่า สะอาดแน่นอนจ้า นี่เลยค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ เก็บเอาไว้กินกันค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีตู้อบนะ ใช้ตากแดดนะคะ สักประมาณสองวันค่ะ สองวัน สามวันแล้วแต่ความแรงของแดดนะ นี่การใช้เวลาอบตอนแรกกันบอกว่าแค่สองชั่วโมงใช่ไหมคะ เผอิญกล้วยหนาไปหน่อยค่ะ การก็จะใช้สามชั่วโมงค่ะ ปรับการแห้งตามความหนาของกล้วยนะคะ นี่เลยการทับพอแบนๆ สรุปแล้วการใช้ด้านละชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ก็เบ็ดเสร็จนะคะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง นี่เลยค่ะ ก็จะได้กล้วยตากในรูปแบบของการอบอ่าเล็กๆน้อยๆค่ะนำมาแบ่งปันกันนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆนะคะ มาฝากกันค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ วิธีการเก็บรักษานะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆได้อะไรลักษณะแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็หากระปุกอะค่ะ ใส่แล้วก็ปิดฝากล่องนะ กินไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ทีนี้กินได้ยาวเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่ากล้วยจะเน่าจะเสียนะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการถนอมอาหารง่ายๆค่ะนะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ